บ่ได้ยากจักเม็ด
เคยกินบ่ครับเมนูนี้
บ่เคย เมนูอีหยัง
เหลาเส้นเล็กใส่หมูยอพร้อม
เอาบ่เคยเฮ็ดเบิ่ง
เดี๋ยว สิพาเฮ็ดสู่กินขั้นตอนแรกนี่เลย น้ำจิ้มปรุงรสอเนกประสงค์สินค้าใหม่
บ่
หลายคนถามหาแล้วแม่นบ่
แม่นอยู่
อดเอาสักก่อนในกำลังผลิตอยู่เดี๋ยวจะทำให้ วันนี้มาดูทำง่ายๆน้ำจิ้มปรุงรสอเนกประสงค์วันนี้ อุ้ยแบบเข้มข้นเลยได้ไหม
เฮ้ยก็เป็นตาแซ่บเป็นตาตุ้ยจ้ะเนาะ
<laughs> ตุ๋ยไปก็ตัวแปลว่าต้วยใช่ไหม
ตุ้ยจังซี่นะ เอาไปหยังคือใส่น้ำ
มันเค็มไง
มันข้น
มันเค็มข้น มันเค็มข้นโหดถ้าเกิดเฮาบ่ใส่นะมันสิแบบว่ามันสิแบบเหนียวโหด
Okay.
อันเนี้ยเป็นน้ำจิ้มแบบเข้มข้นเลยผู้ใดก็เฮ็ดได้เด้เล็กน้อยนักเรียนนักศึกษาก็เฮ็ดได้แล้วก็ใส่พริกตามใจชอบพริกป่น
โอ้ย
ถ้ามักเผ็ดเนาะแล้วก็ผัก
Okay.
สีแล้วเลยเด้นี่
เอา
ง่ายบ่
จะง่ายตัวเนาะ
น้ำปลาแดกน้ำปลาร้า
โอ้
ชิมมัน อุ้ยน้ำลายไหลเติมบักนาวจังหน่อย
แม่น จวดลงเลย
จักเปียงหนึ่งเนาะ
ว้า จะบัดปิดกระดิ่งใส่ตาเราบันเปรี้ยว
แล้วก็อันนี้เส้นเล็ก
โอ้
หมูย่อเฮ้านี่มื้อนี้สิกินสูตรได้ไหมเฮ้า
ไอสูตรหนังแล้วคันเห็นเราลงสิเนาะป้า
หนังหมู กรุบหนังหมูมันต้องกรุบกรุบไง
โอ้
โคลคิเลเลยอันนี้ใส่เข้าไปครึ่งแท่ง
Okay.
มาแล้วก็โคลี ไม่เคยกินป่ะ
บ่เคย
น้องกีฬา
เว้ย
อุปกรณ์ไม่อย่างเลยน้ำจิ้มปรุงอเนกประสงค์ น้ำเปล่า บักพริกป่น แล้วก็ปลาร้าปลาร้ามักตัวไหนก็ใส่ตัวนั้นเลยแล้วเรียบร้อย
แล้วต้องมา
นี่เลยเสร็จแล้วเรียบร้อย เหลาเส้นเล็กใส่หมูยอแค่นี้แม่อ้าว
เอาก็แล้ว
แล้วเลย
ขอซ่อมเด้อบ่ถนัดตะเขียบ
โอ
ว้าดมึง้ตีพี่น้อง
เอาให้มันกินก่อน
ว้าว
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอด
นัวพอดีเฮ็ดง่ายน้ำจิ้มปรุงรสอเนกประสงค์สามารถทำเหลาได้ง่าย อันนี้นะผสมน้ำเปล่าเติมพริกเติมปลาร้าใครชอบแซ่บเติมน้ำมะนาวเหมือนแม่
แม่น น่าพอดี
แซ่บๆง่ายๆใครๆก็ทำได้
บ่ต้องให้ปล่อยให้เจ้าของหิว เนาะ
สร้างมาซ่อมประตูให้ ปัจจุบันแต่แม่กับลูกกินแล้วแซ่บได้เนี่ยต้องให้พวกข้างนอกผู้สร้าง ไอ้มาสิแบบผมเนี่ย เป็นไงครับ อร่อย
แซ่บอีหลี
หมูยอส่วนอีก
บ่ได้ยากจักเม็ด